สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้มาชมตั๊กแตนนะ อยู่ใน หมู่บ้านนะครับผมของยายผม ไข่ที่ผมเอามาจาก นานะครับผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผมเอามาให้ยายเลี้ยง ผมดูแลหลายอย่างก็เลยไม่มีเวลา มาให้ยายเลี้ยงนะครับผม ดกมากเลยนะครับ กระชังก็ 2 เมตรคูณ เมตร 50ประมาณนี้นะครับ ไข่คงจะเป็นกิโลเลยแล้วครับผม ว่ามันดกจริงๆครับ ดูนะครับความดก ความเยอะ ยังพอมีหญ้ามี ใบกล้วยให้อยู่นะครับ ถ้าหน้าแล้งจริงๆก็จะคงจะเป็น ใบอ้อยที่เขาตัดนะครับ น่าจะมี นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองกระชังนะครับผม ที่ในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านให้ยายเลี้ยงนะครับ สองกระชังนะครับ อีกหน่อยก็ขายได้แล้วครับ กระชังนั้นออกปีกแล้ว เอาไข่แล้วนะครับ แต่กระชังนี้ล่าสุดนะครับ ที่เอามาจากนา นี่ครับ ที่ออกปีกนะครับ กำลังเอาไข่อยู่นะครับผม มองไม่ค่อยเห็น นู่นอยู่ด้านใน มีเยอะ นี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี้นะครับ ดูซิป แต่ละกระชังนี้ซิปนี้โดนกัดหมดนะครับ โดนกัดซิป ใช้กิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้นะครับ มันจะกัดหมดทุกกระชังเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ